สุดท้ายแล้วค่ะคนที่เกิดในวันอาทิตย์มาดูสิว่าสัปดาห์นี้ 29 มิถุนาถึง 5 กรกฎาคมจะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างนะจ๊ะ สวัสดีคนที่เกิดในวันอาทิตย์ค่ะอ่ะมาดูกัน 29 มิถุนาถึง 5 กรกฎาคมจะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างขอดูพลังงานหน่อยจ้าโอ้แต้มบุญสูงแต้มบุญแรงแต้มบุญดีอีกแล้วขอดูพลังงานเพิ่มเติมสักหน่อยโอเคภัยอันตรายต่างๆก็จะไม่แผ่วผ่านนะคะอ่ะขอดูพลังงานอีกสักหน่อย โอเค สุดท้ายโอเค โอ้ต้องบอกเลยนะ คนที่เกิดในวันอาทิตย์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยสรรพเคราะห์เสนียดจันไรหายไปแล้วนะสัปดาห์นี้29 มิถุนาถึง 5 กรกฎาคมต้องบอกเลยสรรพทุกข์สรรพโศกสรรพโรคสรรพภัยสรรพภัยนะสรรพเคราะห์เสนียดจันไรหมดไปแล้วนะดูเหมือนกับว่าดวงชะตาของคุณเปลี่ยนผ่านไปสู่จุดที่โอเคขึ้นก่อนหน้านี้บางคนเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายเนาะนะคะแต่ดูเหมือนว่าสัปดาห์นี้หายแล้วดีขึ้นแล้วชีวิตโอเคขึ้นแล้วหรือบางครั้งบางทีอาจจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณสัปดาห์นี้มันเหมือนกับว่าคุณจะมีคนคอยคุ้มครองป้องกันป้องภัยนะหรือทำให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายต่างๆนะคะเป็นไปได้เหลือเกินว่าสัปดาห์นี้น่าจะเป็นสัปดาห์ที่ดวงชะตาชีวิตของคุณโอเคขึ้นนะคะแต้มบุญจะทำงานหรือบุญกุศลที่คุณสร้างไว้อาจจะทำให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายต่างๆนะคะคุณจะมีคนคอยปกป้องดูแลนะคะคุ้มครองนะคะหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่า คุณจะ ผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้หากคุณหางานอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้งานนะงานใหม่อาจจะดีกว่านะงานใหม่อาจจะดีขึ้นงานใหม่อาจจะแฮปปี้ขึ้นนะหรือทำให้ชีวิตของคุณได้ปลดล็อกอะไรบางอย่างก็ได้นะคะหรือถ้าเกิดว่า ทำธุรกิจอยู่นะปัญหาอุปสรรคดูเหมือนจะคลี่คลายนะไปในทิศทางที่ดีทำให้ดวงชะตาธุรกิจของคุณก็ดีขึ้นด้วยนะคะหรือถ้าเป็นในเรื่องของการเงินการทองนะช่วงที่ผ่านมาอาจจะติดขัดจนเหนื่อยโหกเหมือนกันแต่ว่าสัปดาห์นี้อาจจะมีโอกาสมีโชคดีสามารถมีเงินมีทองไปทำบุญทำทานหรือว่าสร้างความรู้สึกดีๆหรือสร้างความรู้สึกสบายใจให้ตัวเองได้เหมือนกันนะคะส่วนถ้าเกิดเป็นในเรื่องของความรักนะช่วงที่ผ่านมาอาจจะมี ไม่สบายใจอะไรต่างๆก็แล้วแต่ในเรื่องของความรักก็แล้วแต่แต่ต้องบอกเลยว่าสัปดาห์นี้คุณจะมีช้อยมีทางเลือกถ้าโสดอยู่มีคนมาให้เลือกหรือว่าอาจจะมีคนเข้ามาจีบถ้าสถานะไม่ชัดเจนอาจจะมีช้อยมีตัวเลือกหรือถ้าเกิดมีคู่อยู่แล้วนะก็ดูเหมือนกับว่าอาจจะมีคนมาให้ความสนใจคุณเพิ่มนะคะหรือคู่ของคุณอาจจะพยายามนะทำดีกับคุณมากขึ้นเพื่อประคับประคองความสัมพันธ์ให้อยู่ในจุดที่ดีนั่นเอง นะ ต้องบอกเลยว่าเป็นสัปดาห์ที่ดวงชะตาชีวิตของคุณน่าจะเปลี่ยนผ่านไปสู่จุดที่โอเคขึ้นจุดที่ดีขึ้นจุดที่แฮปปี้ขึ้นนะ ซึ่งเกิดมาจากผลบุญกุศลของคุณนั่นแหละไปสร้างบุญสร้างกุศลมาก็ทำให้ดวงชะตาชีวิตของคุณแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงแล้วก็ ศัตรูคู่แข่งต้องบอกทำอะไรคุณไม่ได้นะศัตรูจะแพ้พ่ายพ่ายแพ้แพ้ดวงชะตาตัวเองไปนะดูเหมือนกับว่า ศัตรูคู่แข่งอาจจะ ทำได้แค่เพียงอิจฉาและเฝ้ามองนะทำอะไรคุณไม่ได้เลยดวงคุณจะแรงดวงคุณจะแข็งดวงคุณจะ แซงหน้าทุกคนไปทำให้คุณมีโอกาสเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตและประสบความสำเร็จนั่นเอง นะ ใครรักคำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการนำคลิปดีๆต่อไปทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย